ตำบักกอค่ะ แม่ยายนีอันปลาแดกเอามาตั้งแต่บ้าน ปลาร้านี่พกมาจากประเทศไทยเลยได้ค่ะนี่เอาใส่ขวดน้ำ หยดหยดหยดใส่ขวดน้ำปิดฝาล็อกมา <laughs> ตำบักกอให้น้องหนูนะ อากาศดีไหมคะ ลูกอยากกินส้มตำ โอ้ย นี่แหละแม่ก็ต้องหามา มันต้อง <laughs> ไม่ยุ่ง มะเขือเทศมะเขือเทศนี้อร่อยอร่อยพี่น้องมะเขือเทศเขาแซ่บอีหลี หวาน ปกติข่อยบ่ค่อยกินมะเขือเคียเขาไม่อยู่ก็กินมะเขือเคีย ใส่มะเขือเทศเยอะๆ เติมใส่ชูรสหน่อยนะคะ <laughs> กินมันหลด ปลาร้าอันนี้สูตรต้นตำรับ ปลาแดกไม่ใยดี ใส่ปลาแดกตอนหน่อย ไม่ใส่มัน อืม เพราะว่าถ้าสั่งสั่งอยู่สวีเดนเนี่ยมันก็ อุ้ย ไม่รู้อยู่ที่ไหนตอนนี้ไปสั่งของ มันมันลืม เพิ่งมาเหมือนเราเพิ่งมาใหม่ๆเลย เหมือนคนเข้ามาอยู่ประเทศเขาใหม่ๆมันลืมสั่งของตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชำนาญ โอ้ย โอ้ยหอน อากาศ ดี ดีอากาศดีมากแม่แม่ อืม โอ้ย ใส่ขนมจีนหน่อยนะคะ ขนมจีนเส้นยาวดีดี อันนี้ยายนีต้มตั้งแต่ สามวันที่แล้วขนมจีนอร่อยมาก มันเหลือใช่ไหมต้มมาแล้วสามสี่วันมันเหลือยายนีก็เอามาลวกน้ำ ใหม่นะคะนี่เส้นดีดีอยากได้ขนมจีนสอบถามกับแอดมินยายดีได้นะคะ ปลาร้าขนมจีน ชิมอีกที อืม โอ้แซ่บ แซ่บคักแซ่บไหม กุ้ง ไป ถั่วงอก เสร็จแล้วค่ะ หัวเสียบ